วิธีการใช้ยาสูดพ่น HandiHaler หากผู้ป่วยมีเสมหะในลำคอ ควรกำจัดเสมหะออกก่อน จากนั้นเปิดฝาเครื่องพ่นทั้งด้านในและด้านนอก แล้วทำการแกะยาออกจากแผงทีละเม็ด โดยลอกฟอยล์ตามแผงตามลูกศร และระวังอย่าให้ถึงเม็ดถัดไป ใส่เม็ดยาลงในช่องบรรจุเม็ดยาในเครื่องพ่น ปิดฝาชั้นในจนได้ยินเสียงคลิก จับเครื่องสูดพ่นโดยหันปากกระบอกตั้งขึ้น แล้วกดปุ่มจนสุดเพียงครั้งเดียว เพื่อให้เข็มเจาะแคปซูล หายใจออกทางปากให้สุด โดยห้ามหายใจเข้าไปในกระบอก แล้วใช้ริมฝีปากอมปากกระบอกให้สนิท เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สูดยาเข้าทางปากแบบยาวและลึก กลั้นหายใจค้างไว้ สิบ วินาทีหรือนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางจมูกหรือปากช้าๆ หากไม่มั่นใจว่าสูดยาได้หมดหรือไม่ สามารถสูดซ้ำอีกครั้งจนมั่นใจได้ว่าสูดตัวยาครบถ้วน หลังจากสูดยาเรียบร้อยแล้ว ทำการแกะแคปซูลด้านในทิ้งไป และทำความสะอาดปากกระบอกด้วยกระดาษทิชชู่ แล้วปิดฝาให้สนิทเพื่อเป็นการเก็บเครื่องสูดพ่น